วันพุธที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ร้าน HUDCHEW AIRSOFT GUN วันนี้ อ่า ต้นเดือนเงินเดือนออกกัน มีจ่ายออเดอร์ออกจากร้าน สี่ เอ่อ เจ็ด กระบอกนะครับ ผมก็จะเป็น เก้าหนึ่งหนึ่ง ซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็จุบจิบนะครับ จุบจิบรุ่นอื่นๆนะครับ ผมก็ เก้าหนึ่งหนึ่ง ขายดีนะครับ ลูกค้าก็เริ่มซื้อของไป รอยิงปีใหม่แล้ว เพราะว่า อ่า ต้นเดือนธันวาถึงปลายเดือนธันวา มันจะเป็นเทศกาลของ พี เอ เค ครับ ก็คือเทศกาลลูกแบงก์กันนั่นเอง ลูกแบงก์กันเนี่ยจะขายดีมาก เพราะลูกค้าจะเริ่มตุน ตุนไว้ยิงปีใหม่ละ เงินเดือนออกซื้อ มีเงินซื้ออะไรประมาณนี้ อ่า ก็ประมาณนั้น ลูกแบงก์กันก็จะขายดีครับช่วงนี้นะ ก็ถ้าใครอยากจะได้ลูกแบงก์กัน เอาไปยิงปีใหม่ก็รีบจับจองเด้อลูกค้า เดี๋ยวมันจะไปขาดตลาดตอน ตอนจะปีใหม่อ่ะ เออ อย่าไปซื้อตรงช่วงนั้น เดี๋ยวมันจะหาไม่ได้ เดี๋ยวอดยิงกันอีกนะ ปีที่แล้วรู้สึกผิดมากเลย ลูกค้าขับรถมา อ่า มาหน้าร้านนะครับ เขาจะกลับบ้าน เขาจะ เขากลับจากกรุงเทพจะไปภาคเหนือ จะไปบ้านเขาก็แวะร้านเราก่อนปุ๊บ ลูกค้ามาหน้าร้าน โอ้โห ต้องปฏิเสธลูกค้าไปเป็นสิบคนเลย บอกโห ลูกค้าลูกหมดเลยครับ ไม่มีเลย ปีนี้ก็ไม่รู้ว่า <laughs> จะเป็นอย่างนั้นอีกหรือเปล่านะครับ จนผมต้องแบบว่า ปิดผ้าใบร้านนะ <laughs> ไม่ เพราะว่าลูกค้ามาแล้วไม่มี ไม่มีลูกให้เขา เออ ก็ต้องบอกว่าไม่มีก็คือหมดอะ ลูกค้าจะ จะมาหาแบบ น้ำบ่อหน้าไม่ได้นะ ลูกค้าต้องสั่งสต็อกไว้นะ เพราะว่า ทั่วประเทศเนี่ยเขาต้องการลูกแบงก์กัน เขาจะไปยิงปีใหม่กันเออ เพราะงั้นก็แนะนำให้สต็อกนะครับ ก็ อ่า วันนี้มีจ่ายออเดอร์ให้กับลูกค้าเจ็ดกระบอกนะครับผม เก้าหนึ่งหนึ่ง คิมเบอร์นะครับ คิมเบอร์ขายดีสุดแล้วนะครับ ลูกค้าชอบคิมเบอร์กันก็เน้นประกับดำด้วยนะครับผม แล้วก็จะมีจุบจิบก็คือก๊อกยี่สิบหก หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง คลาสสิกอาร์คซานะครับ แล้วก็จะเป็นซิกรีเท พีสองสองเท่าไหร่ พีสองสองแปด อ่า ประมาณนั้นก็ วันนี้มีจ่ายออเดอร์ประมาณนี้นะครับ ตอนต้นเดือนก็ เงียบไหมถามว่าเงียบไหมเศรษฐกิจช่วงนี้ก็เรื่อยๆนะ ผมว่าเรื่อยๆ อืม ซิกพีสองสองแปด อ่ะ สวยๆ ลายทหารเรือครับ มีระบบรถนกให้ด้วย เป็นไง เท่นะครับ เท่จริงนะครับ สองสองแปด รีเท่นะครับผม ลูกหมดสไลด์ค้างเป็นแบบนี้นะครับ หล่อมากครับ แล้วก็ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง อักษาอาร์ม อักษาอาร์ม นะครับ มืดไปไหมวะ กล้อง เหมือนกล้องจะมืดเลยนะครับ เก้าหนึ่งหนึ่ง อักษานะครับ สวยๆเลยนะครับ เหมือนว่ามันจะมืดๆไหม หรือว่าไม่มืด ประมาณนั้น ประมาณนี้เลยนะครับผม ประมาณนั้น ประมาณนี้ แล้วก็ก๊อกยี่สิบหก งานรีเทก็รีวิวบ่อยแล้ว <laughs> อ่ะ นี่ครับ เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ เก้าหนึ่งหนึ่ง คิมเบอร์ นะครับ อันตัวนี้ก็รีวิวไปแล้วนะครับ ผมก็รีวิวไปบ่อยแล้วนะครับ ผม ตัวของ เก้าหนึ่งหนึ่ง สีเงินด้านนะครับ ตัวนี้ อ่า ทำไมผมต้องติดคำว่านะครับ นะครับ นะครับด้วยวะ พยายามจะไม่พูดนะครับ นะครับ แล้วแต่มันก็แบบติดในปากอ่ะ เออ ขอโทษขออภัยเลยใครที่รำคาญคำว่านะครับ เดี๋ยวจะพยายามไม่พูดนะครับนะ พยายามแบบฝืนจิตใจ อ่ะ โอเค ถ้าชอบแบงก์กันนะครับ ปืนเสียงเปล่าก็อย่าลืมนะครับ แอดไลน์มาที่ แอท เอช ซี บี บี จี ยู เอ็น นะครับ หรือว่าลูกแบงก์กันช่วงนี้ก็รีบทักทายกันมา โอเค ขอบคุณครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกัน